เห็นครับ เราไม่ได้ขว้างออกไป แล้วเราก็ไม่ได้หนีมันด้วยนะ กระบวนการของที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้เรียนรู้ความเป็นจริงเกี่ยวกับทุกข์ ทีเนี้ยถามว่าสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าทำไมความทุกข์มันถึงไม่ได้น่ากลัวนะ คือในทางพุทธเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ชี้ให้เห็นอยู่แล้วว่าเราทุกข์จากขันธ์ห้านะครับ ขันธ์ห้ามันเป็นระบบของชีวิต มันเป็นระบบที่มันมีเหตุอิงอาศัยกันมาเกิดอะ จนสุดท้ายเรามีระบบของขันธ์ห้าถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนาม ดังนั้นเนี่ยทุกข์ยังไงมันก็ต้องเจอนะ มันมีอยู่ เราปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าในเมื่อความทุกข์ในชีวิตมันมีอยู่อะ เราจะหนีไปสุดล่าฟ้าเขียวยังไง มันก็ยังต้องเจอถูกไหม ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าทุกข์มันเป็นสัจจะ เรา มันเกิดที่ใจเราเนอะ ทุกข์มันเกิดที่ใจ มันไม่ได้เกิดที่ไหน เราก็เลยต้องดับที่ใจ หลายๆครั้งเนี่ย เราพยายามนะ จะวิ่งหนีมัน จะปฏิเสธมัน จะหยิบมันแล้วเขวี้ยงออกไป หรืออาจจะหาสิ่งอื่นมาทดแทน ยกตัวอย่างง่ายๆ มนุษย์เราเนี่ย ทุกวันเนี้ยที่ติดกามสุขเพราะอะไร เพราะว่าเราพยายามจะหนีทุกข์ ถูกไหม คือเรากำลังจะหนีความทุกข์นั่นเอง เออ คือพอเราไม่ยอมรับความจริงเกี่ยวกับทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันน่ะ เราก็เลยหาสิ่งอื่นมาเพื่อทดแทนให้เกิดความรู้สึกสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ดับไปไง เหมือนกับวันเนี้ยป่วยอ่ะ ก็ต้องไปโรงพยาบาลถูกไหม
อืม
อืม
โอ้
หลายๆคนแบบก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงให้มีโรงพยาบาลที่ดี เราจะทำยังไงให้มีเงินไปรักษาที่ที่ดีอะไรเงี้ย แต่เราลืมความจริงไปว่าชีวิตเนี่ยร่างกายที่มันเสื่อมมันเป็นทุกข์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจความจริงตรงนี้เนอะ แล้วเราก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เรารักษาตัวเนอะ เรารักษาตัวตามปกติ แต่เรารักษาด้วยการเข้าใจความจริงว่ารูปกายนี้ก็ดี สิ่งที่จิตไปยึดไว้ก็ดี มันก็เป็นสิ่งที่จิตได้หลงผิดเข้าไปนะครับ ดังนั้นถามว่าทุกข์เนี่ย ใจความสำคัญเลยของอริยสัจสี่ทุกข์กำหนดรู้ถูกไหม ดังนั้นเมื่อมีทุกข์เนี่ย เราต้องเผชิญหน้ากับมัน เราจะไม่หนีมัน เราจะไม่หยิบมันขว้างออกไป ถามว่าคำว่าปล่อยวางตรงเนี้ย ทำไมเราถึงปล่อยวางได้ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน หลายๆคนไม่เข้าใจคำว่าปล่อยวาง แล้วก็เลยทำไม่ได้ เหตุผลที่เราต้องปล่อยวางเพราะอะไร
อืมจริง
ก็เพราะเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระบบของขันธ์ห้าเนี่ย มันไม่มีอะไรเป็นเรา เนี่ยก็โยงเข้ามาถึงเรื่องของสักกายทิฏฐินะ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อวานว่า สิ่งที่จะทำให้เราบรรลุเป็นโสดาบันได้เนี่ย มันจะมีข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือสักกายทิฏฐิเนะละสังโยชน์สาม ก็คือการละความเห็นผิดในกาย กับละความเห็นผิดในกาย ก็มีกายกับจิตถูกไหม ที่เป็นสังขารนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจความจริงว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์กายก็ดี หรือทุกข์ใจก็ดีเนี่ย เราจะสามารถวางได้ เพราะถ้าเราเข้าใจความจริงว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เรา เราต้องเข้าใจก่อน ถ้าเราไม่รู้ความจริงว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เรา เราก็จะหลงไปยึดอยู่เรื่อย เราก็จะหลงว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา พอเป็นเรายึดว่าเป็นเราเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้ว แต่เหตุที่เราจะสามารถออกจากความทุกข์นี้ได้ มันต้องเข้าใจความจริงก่อนว่านี้ไม่ใช่เรา เราก็เลยต้องมาเรียนรู้ในระบบของขันธ์ไง ว่าที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ยในกายเนี่ยประกอบด้วยอะไรในด้วยธาตุดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมเนี่ย มันก็เป็นองค์ประกอบที่มันมีเหตุในการก่อกำเนิดมาเป็นกายนี้ที่เราหลงยึดที่จิตไม่รู้ความจริงแล้วหลงยึดอยู่ทุกวันเนี่ยว่าเนี่ยเราเจ็บเนี่ยเราปวดเนี่ยเราไม่หล่อเนี่ยเราไม่สวยเนี่ยเราไม่อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายอะนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้มานั่งพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ถ้าเราเข้าใจหมายถึงว่าถ้าเรามาพิจารณาดูดีๆผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ แต่ว่าหลายๆคนคือบางทีรู้แต่ไม่ได้ตระหนักรู้ไง ไม่ได้รู้เข้าไปย้ำๆซ้ำๆจนจิตก็เกิดความเข้าใจไปด้วย ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ถามว่า เรารู้ไหมล่ะว่าจริงๆแล้วกายนี้ไม่ใช่เราถามว่าจริงๆผมบอกทุกคนทุกคนก็น่าจะเข้าใจได้ กายนี้ไม่ใช่เราถูกไหมเป็นองค์ประกอบของดินน้ำไฟลมที่มีเหตุในการก่อตัวขึ้นมาทีนี้คำถามคือแล้วตอนเจ็บเนี่ย ทำไมเราทำไมเราถึงรู้สึกเจ็บถูกไหมคำตอบก็คือว่าก็มันมีวิญญาณไปรับรู้ไง ถูกป่ะเพราะมันมีวิญญาณอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายตาเนี่ยไม่ใช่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 ลูกตานะแต่คือสายตาถูกไหม สายตาไปกระทบกับภาพ มันก็เกิดเวทนาขึ้นมาเกิดอารมณ์เกิดความทุกข์เกิดความสุขขึ้นมา มันเกิดการสัมผัสกันอยู่ตลอดเวลาถามว่าระบบของวิญญาณขันธ์เนี่ยมันก็เป็นระบบที่มันมาอิงอาศัยกับกายเนี่ยในการอยู่ร่วมกัน พออยู่ร่วมกันปุ๊บจิตที่ไม่รู้ความจริงก็เกิดลักษณะของความหลงเข้าไปว่าไอ้สิ่งที่ตามองเห็นนี่คือเรา ไอ้สิ่งที่หูได้ยินนี่ก็คือเรา มันคือหูของเราแต่ในความเป็นจริงหารู้ไหมว่า มันมันได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน มันเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ถ้าเราเข้าใจความจริงตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตาเราไปกระทบรูปอะ มันเห็นของมันเองนะ เราจะบอกว่าเราตั้งใจเห็นเราไม่ได้ตั้งใจเห็นนะ แต่พอสายตาไปกระทบมันเกิดรูปมันเกิดมันเกิดการมองเห็นขึ้นมาแล้วมันเกิดสิ่งที่ไม่รู้เท่าทันตรงนี้แล้วจิตมันก็ไปหลงยึดไง ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันก็มีอนุสัยมีกิเลสมีอาสวะต่างๆที่เราแบบสั่งสมมาถูกไหมมันก็เกิดการตีความหมายขึ้นมามันก็เกิดการปรุงแต่งขึ้นมา เลยทำให้เป็นยังไงก็เป็นทุกข์เป็นสุขต่างๆนานากันวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ถูกไหม ทีนี้ คำว่าปล่อยวางเนี่ย ที่หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฟังดูแล้วก็ท้อมากเลยนะ ปล่อยวางมันฟังดูแล้วแบบมันท้ออะ แต่ในความเป็นจริงถ้าเราเข้าใจว่าการปล่อยวางมันมันไม่มันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น ถ้าเกิดเรารู้ว่าในระบบของชีวิตเราเนี่ย เราเป็นเพียงผู้รู้เท่านั้น เราไม่ใช่ผู้เข้ามาเป็น เป็นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แต่เป็นเพียงแบบวิญญาณมาอิงอาศัยแล้วมารับรู้อะว่ามันเป็นกายมันเป็นนั้นเป็นนี้ พอจิตที่ไม่เคยฝึกสติเขาไม่รับรู้เลย อยู่ในอวิชชาคือหลงอยู่ในความไม่รู้อยู่ ยาวนานอะ ก็จะยึดว่าเฮ้ยเนี่ยเรา มันจะไม่ใช่เราได้ยังไง ถูกไหมเราก็จะต้องแบบว่าทะเลาะกับตัวเองหน่อยอะเวลาที่เราฝึกถูกไหมอย่างที่ผมฝึกผมก็แย้งกับตัวเองอยู่ตลอดนะเวลาฝึกพิจารณาก็มันก็จะเถียงกันอยู่อะเฮ้ยนี่เรา ถูกป่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่เราอะตามตำราเปิดมานี่ก็ไม่ใช่เราสักพักหนึ่งไอ้นี่บอกเอ้ยนี่จะเป็นเราอีกแล้ว
เป็น
อ่า
เป็นเหมือนกัน หยิกก็เจ็บจะไม่ใช่เราได้ยังไง
อ่า นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยในในในศาสนาพุทธคือเรากำลังเอ่อ อย่างแนวทางพระอาจารย์ต้นเนอะท่านก็จะสอนตามตามหลักการก็คือว่าเลยจำเป็นต้องพยายามแยกกันออกคือเวลารวมกันอยู่อ่ะมันมองไม่เห็น อย่างอย่างร่างกายเนี่ยเห็นเป็นก้อนอ่ะเราไม่รู้หรอกพอเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรา แต่ลองแยกองค์ประกอบออกดีๆเขาถึงบอกว่าธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดินอ่ะเราจับเลยตัวไหนของเราที่มันจับต้องได้เป็นแข็งๆเป็นดินแล้วก็ไล่เรียงไปเลย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า ในร่างกายเราเนี่ยเป็นดินถูกไหมพิจารณาเป็นน้ำอะไรที่มันเหลวเอิบอาบเป็นน้ำอะไรที่มันร้อนอันนั้นเป็นไฟอะไรที่พัดไปมาอันนั้นเป็นลมถูกไหมเราลองแยกสี่ส่วนนี้ออกจากกันเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพียงการประกอบรูปขึ้นมา จากเหตุและปัจจัย เหมือนประกอบรถเลย คิดสภาพเหมือนรถอะ รถยนต์คันหนึ่งอะ ก่อนประกอบมามีเราไหมไม่ได้มีเราถูกไหมตอนตอนก่อนประกอบมีรถไหมไม่ได้มีถูกไหมแต่พอมีดินมีน้ำมีไฟมีลมมาประกอบกันเสร็จปุ๊บเป็นรถคันหนึ่ง รถคันเนี้ย เกิดขึ้นมาได้ยังไง เกิดขึ้นมาได้ตามเหตุและปัจจัยถูกไหม มีสิ่งนั้นมามีคนประกอบมีนู่นนี่นั่นก่อกำเนิดขึ้นมาอ่ะอย่างมนุษย์เราเกิดมาจากเหตุและปัจจัยถูกไหม มีการแบบทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าไงมีพ่อกับแม่ นะ มีปฏิมีมีมีแบบว่ามีอะไรกันอ่าแล้วก็เกิดมาเป็นเด็กคนหนึ่งแต่ว่าในทางของศาสนาพุทธเนี่ยเราก็เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้นเนี่ย มันมีเหตุไงมันมีเหตุในอดีตอ่าที่นำส่งเรามาเกิดในปัจจุบันนี้พอเราเกิดมาเสร็จปุ๊บ เราก็เลยมาอยู่ในวงจรของวัฏฏะเนี่ยที่อยู่ในวงเวียนวนเวียนอยู่ในอวิชชาคือยังไม่รู้ความจริง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ความจริงแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เราการปล่อยวางจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้น มันจะไม่ได้ง่ายเลยหรอก แต่มันจะง่ายขึ้นทั้งสองส่วนเลยนะครับ ในสักกายทิฏฐิเนี่ยคือในส่วนของจิตกับส่วนของกาย ในส่วนของกายเนี่ยเห็นชัดๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าดินน้ำไฟลมประกอบรวมกันอยู่ การก่อนก่อนที่จะก่อตัวขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะก่อขึ้นมาถูกไหมไม่ได้มีใครมาถามเราสักหน่อยว่าเราจะเกิดมา ถ้าเราถ้าเรามีใครมาถามเราสักสักหน่อยนะเราเลือกได้เราก็คงจะเลือกเกิดเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีถูกไหมเกิดเป็นคนที่มีชีวิตที่ perfect นู่นนี่นั่น แต่ว่าผมชอบประโยคที่ว่า กรรมนำเรามาเกิด เราเลือกนั่นแหละ แต่เราเลือกผ่านกรรม ชีวิตเราเราเราเป็นผู้เลือกจริง แต่เราเลือกผ่านกรรมของเรา เราเลือกผ่านการพูดการคิดการกระทำของเราที่ผ่านมา มันเลยสั่งสมเป็นเหตุในการที่จะนำพาเรามาเป็นแบบนั้นแบบนี้ในภพชาตินี้ไง นะครับ ในส่วนนี้ดังนั้นในส่วนของ การก่อกำเนิดมาเนี่ยมันมีเหตุ อ่าแล้วการก่อตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็ก่อตัวจากเหตุถูกไหมแล้วการก่อตัวเนี่ยไม่ได้มีใครเป็นผู้บังคับบัญชา แต่มันเป็นไปตามกลไกของธรรมชาติ การตั้งอยู่เนี่ยโดยความแปรปรวนตรงเนี้ยมีความเสื่อมความสิ้นการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดไม่เคยคงสภาพเดิมไว้ได้เลย แม้แต่วินาทีเดียว ในสภาวะนี้ถามว่าใครเป็นคนกำหนด ก็เหตุและปัจจัยอีกต่างหากแหละที่เป็นคนกำหนดถูกไหมมันมีธรรมชาติของมันที่มันต้องมีความเสื่อม มันมีธรรมชาติตามเหตุที่เราสร้างมาที่มันจะทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนวันหนึ่งเราก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับไป แล้วก็ไปก่อกำเนิดอีกในภพถัดไป ถามว่าในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย มีการควบคุมของเราอยู่ตรงไหนไหม เราสามารถควบคุมได้สักขั้นตอนหนึ่งไหม เราควบคุมไม่ได้เลย แต่เราสร้างเหตุและปัจจัยได้ถูกไหมยกตัวอย่างเช่น เราอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง เราอยากจะอายุยืน เราทำได้เพียงสร้างเหตุ สร้างเหตุคือดูแลสุขภาพให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่เครียดมาก นั่งสมาธิพักผ่อนให้เพียงพอ แต่นั่นอย่าลืมนะ เป็นเพียงเหตุ เป็นเพียงการสร้างเหตุ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงผลของมันได้ เราโฟกัสได้แค่เหตุไง ดังนั้นผลของมันเนี่ยก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัย แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมในปัจจุบันได้ เราสามารถสร้างเหตุใหม่ในปัจจุบันได้ เพื่อทำให้ผลน่ะในอนาคตมันเปลี่ยน นะครับ ที่จะบอกก็คืออยากจะให้เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทำไมกายนี้ถึงไม่ใช่เรา ก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตา มันไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของเรา เราแค่ขยับเคลื่อนไหวได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในร่างกายเนี่ยเรามีส่วนที่สามารถควบคุมได้นิดเดียวเอง น้อยมาก แค่ภายนอกเนี่ย กระพริบตาขยับแขนขยับขายิ้มหัวเราะถูกไหม แต่ส่วนที่เหลืออีกอะ ที่ร่างกายเขาทำงานของเขาเองอะหัวใจเราบังคับเต้นไหมไม่ได้บังคับเต้นถูกไหมตอนหยุดเราปลุกให้เขาตื่นได้ไหมล่ะหัวใจก็ไม่ได้ถูกไหม อืม ดังนั้นต้องอย่าอย่าหลงประเด็นตรงนี้ครับถ้าหลงประเด็นตรงนี้ปุ๊บไปเกิดการยึดยึดปุ๊บก็จะไปทุกข์ทันที นะพอไม่ยึดปุ๊บเราเข้าใจปุ๊บเราจะวางเราวางคือพอเกิดอะไรกับกายเนี่ยเราก็รู้ว่า มันก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัยของมัน นะเราจะได้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราอ่ะไม่ใช่เราก็คือแยกแยกกันซะแต่ถามว่าไม่ใช่เราที่ว่าเนี่ยเวลาเวลาเจ็บปวดทุกข์ไหมทุกข์แยกกันก่อนนะการเข้าใจความจริงกับสิ่งที่เจ็บปวดทางร่างกายคนละเรื่องกัน เราเจ็บปวดแบบรู้ว่าเนี่ยคือความเจ็บปวดที่โอเควิญญาณมันไปรับรู้ความเจ็บปวดตรงนี้ถูกไหมมันเกิดทุกข์ที่จิตไปหลงยึดอะไรต่างๆแต่เราก็เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันไม่ใช่เรา แต่ทุกข์มันต้องมีทุกข์มันเป็นสัจจะตราบใดที่เรายังมีการเกิดยังมีต้องมีการแก่การเจ็บการตายอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเข้าใจความจริงเกี่ยวกับร่างกายนี้ได้ พอเราเข้าใจความจริงมันก็จะมีแต่ทุกข์ก็คือความเจ็บปวด แต่มันจะไม่ได้มีความแบบปฏิเสธต่อทุกข์อ่ะไม่ได้อยากจะให้มันหายไม่ได้อยากจะวิ่งหนีมันไม่ได้อยากจะปฏิเสธมันเพราะรู้ว่านี่มันคือสัจธรรม เราหลีกหนีไม่ได้ขนาดพระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านยังป่วยเลยถูกไหม เนี่ย ขนาดพระพุทธเจ้าตรัสรู้อ่ะนึกออกไหมก็ยังไม่สามารถพ้นจากทุกขสัจจะที่เป็นการเวียนว่ายตายเกิดได้เป็นสิ่งที่สามารถบอกได้เลยว่ายังไง เกิดมาก็ต้องเจ็บเจ็บก็เป็นทุกข์ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับไม่อยากไม่อยากไม่อยากเจ็บ ก็ต้องไม่เกิดไม่อยากทุกข์ก็คือต้องไม่เกิด นั่นแหละ ทีนี้ โอ้คำถามดีมากนะคุยยาวเลย มันก็จะมีส่วนของ จิตอ่ะเมื่อพูดถึงเรื่องกายเสร็จไปแล้วนะพูดถึงเรื่องจิต จิตเนี่ยในเป็นส่วนของนาม ก็คือว่ามันจะมีส่วนที่แสดงผลเนี่ยก็จะมีสัญญาสังขารวินเอ่อสัญเอ่อเวทนาสัญญาสังขารถูกไหมเวทนาคือความรู้สึกทุกข์สุขไม่ทุกข์ไม่สุข ความจำได้หมายรู้คือสัญญาถูกไหมการคิดปรุงแต่งคือสังขารเราใช้สังขารกันเยอะ สังเกตไหมเราคิดอยู่นั่นนะคิดปรุงแต่งคิดถึงนั่นคิดถึงนี่ แต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้รู้ความจริงว่าไอ้กระบวนการที่มันคิดเข้ามาเนี่ยตอนจุดเริ่มต้นนะ มันไม่ได้เกิดจากเรา สังเกตไหมมันมีบ้างแหละไอ้เจตนาคิดมีคนละส่วนกันนะมันมีเหนือเจตนากับเจตนาเหนือเจตนาคือแบบฟุ้งซ่านอ่ะเดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่มันวิ่งเข้ามาตามเหตุและปัจจัยของมัน และเราไม่รู้ความคิดนั้นเราเลยใช้ความอยากกระทำต่อความคิดนั้นซ้ำเฮ้ยเอามาคิดหน่อยดีกว่ายกตัวอย่างเช่นคิดถึงวันพรุ่งนี้ ว่าเฮ้ยกลัวถูกไหมเฮ้ยเอามาคิดต่อดีกว่าเนี่ยเจตนาแล้วนะ คุณเจตนาคิดแล้วนะไอตอนเกิดอะไม่ได้เจตนาแต่หลังจากที่คุณไม่รู้เนี่ยคุณใช้ความเจตนาในการคิดต่ออันเนี้ยลำบากแล้วยิ่งคิดนานมันจะยิ่งก่อตัว เป็นอะไรบ้างอะ เป็นมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม นำพาคุณไปสู่อะไร นำพาคุณไปสู่การตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนั่นเอง ทำจากอะไร ทำจากความอยากใช่ไหม และการรู้ตัวอยู่ตรงไหนถูกไหม ถ้าคุณรู้ว่าแม้กระทั่งความคิดที่เข้ามาเนี่ยมันไม่เป็นเราอะ คุณสามารถเห็นแล้ววางได้เลย ทักอารมณ์ถูกไหม อันนี้เอาแบบง่ายนะ แบบ แบบว่าวิธีการปฏิบัติ อ่ะ โฆษณาหนังสือพระอาจารย์ต้นนะครับ ไปปฏิบัติได้เลยนะครับ เพจธรรมนาวา มีแจกหนังสือฟรีอยู่ครับ เนี่ย เยอะมาก หลายหน้า อ่านสนุก มีรูปด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นั่นแหละ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราอ่ะ เราก็จะไม่ยึด เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเข้ามาในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความจำ เราตั้งใจจำไหม อยากจำกับลืม อยากลืมกับจำ เคยได้ยินไหม บางเรื่องไม่ได้อยากจะจำเลยนะ มันจำได้เอง จำได้เองเพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่เรา มันมีระบบของสัญญาขันธ์อยู่ ที่จะแสดงผลว่า เฮ้ย เนี่ย พอ พอครบถึงเหตุและปัจจัยมันก็แสดงผลออกมา โชว์ขึ้นมาให้เห็นขึ้นมา สังขารก็รับหน้าที่ไปปรุงต่อ เฮ้ย โอ้โห เรื่องราวในอดีต เวทนาก็แสดงความรู้สึกออกมา โหย คิดถึงวันนั้นแล้ว เสียดายเนาะ อยากจะไปอีก อยากจะ อยากจะเป็นอย่างนั้นอีก อะไรอีก ไปเรื่อยเลยถูกไหม แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันก็ มันก็คือสัญญา ไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งก็คือสังขาร ไอ้สิ่งที่รู้สึกก็คือเวทนา นะวิญญาณก็ทำหน้าที่รับรู้ไป รับรู้ไปตามนั้นตามนี้ ก็จบ ถ้ารู้แล้วก็จบ ก็มันก็จบหนึ่งวาระถูกไหม ไม่ได้ไปปรุงต่อ ไม่ได้ไปทำอะไรต่อ มันก็จะเรียกว่าได้สามารถปล่อยวางได้จริงๆ